ในชีวิตนี้คุณอาจเคยเห็นศาลเจ้าตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้างอาคาร ริมทางเดิน หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ถ้าหากคุณได้ไปเห็นว่ามีศาลเจ้าตั้งอยู่ในห้องน้ำ คุณจะรู้สึกอย่างไร ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ติดอยู่บนผนังห้องน้ำหญิง ตึกวิศวะ ที่นั่นจะมีดอกไม้ธูปเทียนและน้ำแดงวางอยู่ด้วยเสมอ ใครก็ตามที่เข้าไปในห้องน้ำแห่งนี้ คงอดคิดไม่ได้ว่า สถานที่แห่งนี้ต้องมีเรื่องราวบางอย่างชวนขนลุกแอบแฝงอยู่ โดยตำนานเกี่ยวกับการตั้งศาลแห่งนี้มีที่มาแตกต่างกันออกไปสองเรื่อง ที่มาแรก เป็นเรื่องที่คนทำงานและนักศึกษาที่นั่นบอกต่อๆกันมาว่า นี่คือศาลที่ตั้งเอาไว้ เพื่อให้วิญญาณของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้วได้อาศัย จะได้ไม่ออกมาทำให้ใครหวาดกลัว เมื่อตอนที่ตั้งศาลใหม่ๆ จะเห็นรูปเธอผู้นี้อยู่ในศาลด้วย แต่ผ่านไปสักระยะได้มีการนำรูปนั้นออก และแม้จะมีการตั้งศาลในนั้น บวกกับเรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้นมากมาย แต่ห้องน้ำแห่งนี้ก็ยังคงเปิดให้ใช้งานต่อไปอยู่ ห้องน้ำที่เรากล่าวถึงนี้อยู่บนชั้น 5 ของตึก A คณะวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อนานมาแล้วได้เกิดเหตุน่าสลดใจขึ้น นักศึกษาเล่าต่อกันมาว่า เมื่อก่อนมีผู้ชายคณะวิศวะไปจีบนักศึกษาสาวคนหนึ่งที่คณะสถาปัตย์ แล้วในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็ตกลงเป็นแฟนกัน ตอนหลังฝ่ายชายได้มาบอกเลิก ส่วนฝ่ายหญิงตามไปง้อขอคืนดี แต่เขาก็ไม่ยอมคืนดีด้วย เธอคนนี้เลยเสียใจมาก จนคิดสั้นผูกคอตายในห้องน้ำหญิงของตึกดังกล่าว โดยห้องที่เธอใช้ผูกคอนั้น คือห้องที่ใช้เก็บของสำหรับแม่บ้านในห้องน้ำนั่นเอง นับจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายเรื่องด้วยกัน โดยเฉพาะที่ชั้น 5 มักจะมีคนได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาคนเดินอยู่ แต่พอดูจริงๆแล้วก็ไม่มีใคร หรือมีคนเคยเล่าว่า ถ้าหากใครเข้าไปห้องน้ำตอนดึกๆ จะได้ยินเสียงว่ามีคนเข้าห้องน้ำอยู่ข้างๆด้วย ที่น่ากลัวก็คือ ถ้าส่องกระจกก็จะเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลัง แถมบางคนก็บอกว่าเคยเห็นนางรำรำออกมาจากในศาลนั้นอีกด้วย ที่มาของการตั้งศาลอีกเรื่องหนึ่งมีการเล่ากันว่า จริงๆแล้วห้องน้ำนี้ไม่เคยมีใครตายทั้งสิ้น ที่ตั้งขึ้นมาก็เพราะว่าตอนที่สร้างตึกวิศวะในห้องน้ำแห่งนี้มีเสาตกน้ำมัน ตอนแรกก็เป็นเสาตกน้ำมันธรรมดา แต่พอพวกแม่บ้านไปขูดหวยขอเลข ปรากฏว่าถูกหวยหลายงวดเข้า ก็เลยสร้างศาลเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แต่ก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ออกมาแย้งว่าเรื่องนักศึกษาสาวนั้นได้เกิดขึ้นจริง นั่นก็คือบันทึกเมื่อ 40 ปีที่แล้วจากสน.จระเข้น้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสน.เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 40 ปีก่อน ทั้งตำรวจและอาจารย์ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเคยมีนักศึกษาสาวผูกคอฆ่าตัวตายจริง เพียงแต่ไม่มีข้อมูลบันทึกไว้ว่าเธอเป็นใคร เพราะข้อมูลชุดนั้นได้หายสาบสูญไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ดาบตำรวจนายนี้ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ถ้าเรื่องมันไม่จริง เขาจะเอามาเล่ากันทำไมตั้งนาน สรุปแล้ว เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป และปัจจุบันศาลดังกล่าวได้ถูกย้ายลงมาอยู่ด้านหลังคณะวิศวะตึก A เป็นศาลปูนขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าศาลเจ้าแม่สีแพรทอง หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ